วันนี้มาชวนทำบุญกันนะคะ เป็นเฟซของมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย คือนำจะหาเข้า search หาด้วยคำว่า Soi Dog นะคะ แล้วก็แต่ละเคสของเขาเนี่ยที่ที่ Soi Dog โพสต์มาเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นทุกเคสเลยน่าช่วยเหลือทุกเคสเลยค่ะ แล้วคราวนี้เป็นเป็นเพจที่ช่วยเหลือสุนัขจริงๆนะคะ ในแต่ละเคส ซึ่งเวลาดูแล้วก็หลาย ๆ เรื่องเนาะถ้าเรามีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้นะคะ ก็จะช่วยอันนี้นะคะเป็นกระติกน้ำที่มีทางบางแห่งนะคะทำแล้วก็ อ่าเป็นอะไรที่เอ่อเวลาซื้อของเขาเนี่ยเขาก็จะคือจะเอาเงินโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะคะ คราวนี้น้ำก็ดูแลวหลาย ๆ เคสน้ำก็มองว่าเออบางทีเนี่ยเราก็เราก็ทำบุญแบบตรงๆดีกว่านะคะ เพราะว่า น้ำก็ search หาการเข้าทำบุญของเขา เขาก็จะมีหลายธนาคารนะคะ แล้วก็ เข้าก็คือง่ายมากเลยนะคะ ก็คือเขาก็จะมี ให้สแกน คิว อาร์ code ในหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ ธนาคาร ก็มีคนเข้าไปช่วยเยอะนะคะ อันนี้เป็น เป็นบัญชีที่ช่วยเหลือจริงนะคะของ Soi Dog อันนี้นำก็ happy มากค่ะนำส่วนใหญ่เนี่ยนำจะ ทำ อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่นำจะทำประมาณนะคะ อาทิตย์ละหนนะคะของที่นี่เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ <coughs> เวลาทำบุญนำก็จะไปเรื่อยๆนะส่วนใหญ่จะเป็นทางเคสของหลวงพ่อนะคะ วัดสายวัดป่าวัดกรรมฐานอะไรเงี้ยค่ะ คือจะพยายาม search หาการทำบุญไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีดีๆนะคะนำก็จะมาวันนี้ happy มากค่ะ วันนี้วันนี้ทำที่ Soi Dog นะคะ เพจนี้ของเขาเนาะ happy ค่ะได้ช่วยเหลือ อันนี้ ระหว่างคลิปก็มีคนมาวุ่นวายนะคะ มีนกน้อยมาวุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่าปล่อยเขาบินเล่น น่ารักค่ะ วันนี้ได้ช่วยเหลือตรงนี้ happy มากๆเลยค่ะ จุ๊บจี๊ น่ารักลูก เปิ้ลน่ารัก เปิ้ลน่ารักค่ะ น่ารักลูก